สิ่งที่แฟรี่วางเอาไว้ว่า
โอพูดครับสิ โอโอมันถือคุยอยู่โอพูดเลยดัง
เชิญค่ะ มี โอ้โหสีแน่นสีเต็มเจิดจรัสค่ะ
ๆครับได้ยินมาโอครับว่า
ค่ะไปค่ะ
เอาฮัลโหลสิ ถือดิถือถือ ถือฟังแม่พูดนั่น ถือฟังแม่พูด โอพูดใหม่ ครับ
ทำไมวันนี้มาน้อยสีจังเลยคะ
เก่งจังเลยอ่ะ
เขาบอกว่า show your color เป็นผู้หญิงเกิดวันจันทร์ต้องใส่สีเหลือง
แถวบ้านก็มีเหมือนกันเกิดวันจันทร์ฟันเหลืองหมดเลย ไม่ใช่ใช่ไหมคะแฟรี่ว่าสีของคุณจุ๋ยเนี่ยไม่พอนะคะเราจะต้องเพิ่มสี
ครับสิ
ครับยังครับแม่ยัง
ไหว้ก่อนค่ะอันนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจุ๋ยต้องไหว้ก่อนที่จะร้องนะคะไหว้ไหว้ก่อนหนึ่งทีค่ะไหว้ก่อนนะ แล้วคุณจุ๋ยก็โพส แล้วโพสสักหนึ่งท่าค่ะ
<laughs>
ไม่งอแงบอกสิลูกไม่งอแง
บายบายยัง
ขนาดสาวท้องยังไม่เว้นมาเล่น